색, 별.
สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ กลับมาพบกับครูวิว Cute Classroom กันอีกเช่นเคย วันนี้เด็กๆจะได้เรียนเรื่องอะไรนั้นก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูวิวด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาติว ONET กันนะคะ รหัสวิชา หกสิบสาม ภาษาอังกฤษตัวนี้เลยนะคะ เด็กๆเคยสอบ ONET หรือยังคะ ชั้นป .หก คิดว่าน่าจะยังไม่เคยนะคะ สำหรับการสอบ ONET นะคะ ขออธิบายก่อนจะเป็นการสอบจากสถาบันทดสอบการศึกษาแห่งชาตินะคะ ตัวนี้เรียกสั้นๆว่าสทศค่ะ ปกติแล้วหน้าตาข้อสอบจะเป็นแบบนี้เลย อันนี้ได้รับการเผยแพร่จากสทศแล้วนะคะ จะมีคำเตือนนะคะ แล้ว สำหรับพี่ๆป .หก ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่ได้สอบ ONET นะคะ ซึ่งจะมีการสอบในช่วงท้ายปีนะคะ ของป .หก ม สาม แล้วก็ม .หก นะคะ เด็กๆเปิดไปนะคะ หลังจากหน้าปกจะเจอหน้าแรกค่ะ จะพบคำชี้แจงตรงนี้นะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆดูเลยค่ะ เขาบอกว่านะคะ แบบทดสอบนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อวัดผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษากลุ่มสาระอะไรนี้จะมีหลายกลุ่มสาระมากกว่าภาษาอังกฤษนะคะเด็กๆมาดูรายละเอียดข้อสอบค่ะ เขาบอกว่าข้อสอบมีจำนวน ยี่สิบสอง หน้า เมื่อเด็กๆได้รับข้อสอบแล้วให้เปิดดูว่ามีครบทั้ง ยี่สิบสอง หน้าไหมนะคะ จำนวน สี่สิบ ข้อ เช็คดูด้วยนะคะ ตรวจสอบว่ามีครบ สี่สิบ ข้อหรือเปล่านะคะ วิธีการตอบให้เด็กๆระบายค่ะ ระบายด้วยดินสอ สอง บี นะคะ สีดำนะคะ ระบายให้เต็มวงกลมเลยนะคะ ไม่ให้ล้นออกมานะคะเกณฑ์การให้คะแนนค่ะ เด็กๆจะได้รับ สองจุดห้า คะแนนสำหรับ หนึ่ง ข้อค่ะ เมื่อครบ สี่สิบ ข้อถ้าถูกทั้งหมดเลยนะคะ จะได้เต็ม หนึ่งร้อย คะแนนเลย เชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆทำได้แน่นอนค่ะ แนวการปฏิบัติในการสอบให้เด็กๆเขียนชื่อนามสกุลตรงหน้าปกเมื่อกี้ที่เด็กๆเห็นนะคะ เลขที่สอบสถานที่สอบแล้วก็ห้องสอบเนี่ยจะติดอยู่บนกระดานนะคะ หรือหน้าห้องสอบหรือบัตรประจำตัวที่นักเรียนได้รับก่อนสอบค่ะตรวจสอบชื่อนามสกุลเลขที่นั่งสอบนะคะ เวลาเด็กๆเดินเข้าไปนะคะ เลขประจำตัว สิบสาม หลักนะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูกันข้อที่สามค่ะ เขาบอกว่าแบบทดสอบนี้มีหลายชุด แสดงว่าเราลอกกันไม่ได้นะคะ เราจะไปดูของเพื่อนข้างๆไม่ได้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ ใช้ดินสอ สอง บี ค่ะ ระบายวงกลมหน้าตัวเลขที่เป็นรหัสชุดสอบนะคะ ด้านข้างเราด้านหน้าเราก็จะได้รับชุดข้อสอบที่ไม่เหมือนเรานะคะ ไม่ต้องไปลอกเขานะลูกนะ ทีนี้เรามาดูข้อที่สี่ค่ะ อ่านคำแนะนำนะคะ วิธีการตอบข้อสอบให้เข้าใจนะคะ แล้วก็ข้อห้าค่ะ สามารถใช้พื้นที่ว่างก็คือในกระดาษคำตอบนี่ขีดเขียนหรือทดได้เลยนะคะ ไม่อนุญาตให้เด็กๆเอาข้อสอบออกจากห้องสอบก่อนหมดเวลาสอบ แล้วก็ข้อสุดท้ายค่ะ ไม่อนุญาตให้ผู้คุมสอบเปิดอ่านข้อสอบนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มที่ข้อแรกกันเลยดีกว่าค่ะ เด็กๆคะเขาบอกว่า look at the sign look at the sign sign ตัวนี้แปลว่าสัญลักษณ์ค่ะ เด็กๆโน้ตไว้นะคะ สัญลักษณ์นะคะ in front of the shop in front of แปลว่าด้านหน้าค่ะ the shop ตัวนี้แปลว่าร้านค้านะคะ เอ๊นะคะ เราเห็นสัญลักษณ์นี้อยู่ที่หน้าร้านค้านะคะ แล้วเขาถามว่า who can go into the shop who can go who ตัวนี้แปลว่าใครค่ะ can go ก็คือที่สามารถนะคะไปค่ะ into the shop เข้าไปด้านในนะคะ shop ก็คือร้านค้าได้ค่ะ ใครนะที่สามารถเข้าไปในร้านค้านี้ได้ค่ะ เรามาดูกันคนแรกค่ะ คง who is wearing a mask นะคะ คงเนี่ยผู้เป็นยังไงคะ คง wearing the mask คงเป็นยังไงคะ ผู้ที่เป็นยังไงคะ wearing แปลว่าสวมอะไรนะ สวมใส่ค่ะนะคะ สวมใส่ a mask mask หรือ mask นะคะ ก็ได้ค่ะ แปลว่าหน้ากากนะคะ โอ้ ถ้าใส่หน้ากากเราจะเข้าไปในช็อปนี้ได้ไหม อืม นะคะ ให้เด็กๆทดไว้ในใจค่ะ ข้อที่สองค่ะ Dave นะคะ who has short hair อืม Dave เนี่ยนะคะ ผู้ที่เป็นยังไงคะ short hair ก็คือผมสั้นนั่นเองค่ะ ผมสั้นแล้วจะเข้าไปในร้านนี้ได้หรือเปล่า อ่ะ มาดูข้อที่สามค่ะ นาลี who is wearing earring earring แปลว่าตุ้มหูค่ะ โอ้ ใส่ตุ้มหูแล้วเข้าไปได้ไหม ดูจากรูปด้วยนะคะ อ้างอิงที่รูปนะคะ ต่อไปค่ะ มานะ who has
셋, 별.
eyeglasses eyeglasses แปลว่าแว่นตาค่ะเด็กๆคะ เกี่ยวกันไหมนะในที่นี้ เด็กๆตอบข้อไหนดีคะ เฉลยคือข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่งเป็นข้อถูกนะคะ เด็กๆก็ไปฝนนะคะ หรือระบายวงกลมที่กระดาษคำตอบได้เลยค่ะ ทีนี้มาดูข้อที่สองค่ะ Look at the picture Look at the picture ให้นักเรียนดูที่รูปภาพค่ะ เด็กๆคะดูที่รูปภาพเขาบอกว่า Which of the following is correct? อันไหนที่ correct ก็คือถูกต้องค่ะ A นะคะ ประโยคไหนที่อ้างอิงจากรูปภาพแล้วถูกต้องคะ เรามาดูข้อแรกค่ะ Girls are cooking lunch. Girls are cooking lunch. Cooking แปลว่าทำอาหารค่ะเด็กๆคะโน้ตไว้โน้ตไว้นะคะ Cooking มาจากคำว่า cook นั่นเองนะคะ Cooking แปลว่าทำอาหารค่ะ Lunch ก็คืออาหารตอนไหนคะ กลางวันนั่นเองนะคะ Girls are cooking lunch. เด็กผู้หญิงสองคนที่ทำอาหารกลางวันค่ะ เอ๊ะ ถูกไหมคะ ดูจากรูปภาพแล้ว ต่อไปข้อที่สองค่ะ Boys are doing homework. Boys are doing homework นะคะ Boys เด็กผู้ชายค่ะ Are doing homework นะคะทำอะไรคะ homework การบ้านค่ะถูกต้อง เอ๊ะ ข้อนี้เขากำลังทำการบ้านไหมนะ เดี๋ยวเด็กๆค่อยตัดสินใจนะคะ เรามาดูข้อที่สามค่ะ Students are cleaning the room. Cleaning the room นะคะ Cleaning แปลว่าทำความสะอาดนะทำความสะอาด The room ห้องค่ะ เด็กนักเรียนเนี่ยกำลังทำความสะอาดห้องถูกต้องไหมคะ อืม ก็ยังไม่แน่ใจเรามาดูข้อที่สี่ค่ะ Children are washing their hands นะคะ Washing แปลว่าล้างค่ะ Their hand นะคะ ก็คือล้างมือของพวกเขานั่นเองค่ะ อ่า นะคะ เรารู้แล้วพอจะรู้แล้วตอบข้อไหนคะเด็กๆตอบให้คุณครูชื่นใจหน่อยค่ะ ตอบข้อที่สี่ค่ะ ต่อไปค่ะเรามาดูหน้าถัดไปกันค่ะ ข้อที่สามค่ะ เหมือนเดิมเลยเขาบอกว่า look at the picture. Look at the picture ให้นักเรียนทำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ให้นักเรียนดูจากรูปภาพนะคะ เขาบอกว่า Brian and his friends are playing beach volleyball in England. Which season is it most likely to be นะคะเขาบอกว่าไบรอันแล้วก็เพื่อนของไบรอันเนี่ย เพื่อนของเขาเนี่ย are playing beach volleyball นะคะ beach volleyball แปลว่าวอลเลย์บอลชายหาดนั่นเองนะคะ เด็กๆโน้ตไว้ก็ได้ค่ะ beach แปลว่าชายหาดค่ะ อ่า ตัวนี้ก็ volleyball นะคะ แปลว่าวอลเลย์บอลชายหาดแปลจากหลังไปหน้านะคะ in England นะคะ ในประเทศอังกฤษค่ะ Which season is most likely to be นะคะ ฤดูไหนคะที่มันจะเข้ากันนะคะ หรือมันจะเหมือนกันเนี่ยสำหรับในการที่เล่นวอลเลย์บอลชายหาดได้ เด็กๆว่าฤดูไหนคะ ก่อนอื่นที่จะตอบเนาะ เรามาดูข้อแรกค่ะ winter ฤดูอะไรคะ ฤดูหนาว ต่อไปค่ะ summer summer โอ้ ประเทศไทยมีตลอดเลยค่ะ ฤดูอะไรคะ ฤดูร้อน ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ autumn autumn นะคะ ฤดูอะไรคะ ฤดูใบไม้ร่วง อ่า โน้ตไว้พร้อมๆกันนะคะ และข้อที่สี่ค่ะ spring spring นะคะ ฤดูอะไรเอ่ย ฤดูใบไม้ผลินั่นเองค่ะ อ่า หลังจากที่เราดูเรียบร้อยแล้วข้อหนึ่งค่ะ ฤดูหนาว winter summer ฤดูร้อน autumn ใบไม้ร่วง แล้วก็ spring ใบไม้ผลิ เด็กๆว่าข้อไหนคะที่เด็กๆคิดว่าเราสามารถเล่นวอลเลย์บอลชายหาดได้ค่ะ เด็กๆคะข้อไหนคะ เฉลยข้อที่สองค่ะนะคะ หวังว่าเด็กๆจะถูกเหมือนกันนะคะ ง่ายมากๆค่ะ ข้อที่สี่ค่ะเด็กๆเหมือนเดิมเลย look at the picture ให้ทำอะไรนะคะ เออให้นักเรียนนะคะ ดูไปที่รูปภาพค่ะ เด็กๆคะเขาบอกว่า a boy fell into the swimming pool เด็กผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ตกลงไปใน swimming pool ค่ะ ก็คือสระว่ายน้ำค่ะ โน้ตไว้นะคะสระว่ายน้ำค่ะ He cannot swim he cannot หรือ can't นะคะ ถ้าเป็นตัวย่อ he cannot swim นะคะ เขาเนี่ยไม่สามารถค่ะ ไม่สามารถทำอะไรได้นะคะ swim ก็คือว่ายน้ำค่ะ เขาเนี่ยไม่สามารถว่ายน้ำได้ค่ะ He is shouting เขาเลยตะโกนออกมาค่ะ shouting แปลว่าตะโกนนะคะ เขาเลยตะโกนออกมาว่า dot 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 อ้าว ตะโกนว่าอะไรดีถ้าเราตกน้ำ เราไปดูข้อที่หนึ่งค่ะ see me see me มาพบฉันหน่อย มาหาฉันหน่อย <laughs> ทำไมตะโกนแบบนี้นะนะคะ ตกน้ำตะโกนแบบนี้ได้ไหม มาหาฉันหน่อย ต่อไปข้อที่สองค่ะ see you แล้วพบกันใหม่นะ แล้วพบกันใหม่ แล้วพบกันก็ได้ค่ะ ต่อไปข้อสามค่ะ help me help me นะคะ ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วยนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ help you ช่วยคุณด้วย เอ ยังไงนะคะ ช่วยคุณด้วย <laughs> นะคะเอาข้อไหนดีคะ ข้อไหนดีคะเด็กๆ ช่วยคุณด้วย ช่วยฉันด้วย แล้วพบกันหรือมาหาฉันหน่อย ข้อไหนดีคะ ข้อที่สามนั่นเองนะคะ ตกลงไปในน้ำพูดได้คำเดียวเลยว่า help me นะคะ เป็นการขอความช่วยเหลือนั่นเอง สถานการณ์อื่นก็ใช้ได้เช่นกันนะคะ เรามาดูกันต่อในข้อที่ ห้า กันเลยค่ะเด็กๆ เขาบอกว่า on what holiday ในวันพิเศษใดนั้นที่ does Sue give this card to her best friend นะคะ ที่ซูเนี่ยสามารถให้การ์ดนี้นะคะ แก่เพื่อนสนิทของเธอได้ เรามาดู choice กันค่ะ วันแรกก็คือวันอีสเตอร์นะคะ วันอีสเตอร์นั่นเอง เด็กๆเคยเห็นไหมคะ ที่เขาเอาไข่ที่เป็นสีๆนะคะ ไปซ่อนแล้วก็ให้กระต่ายหานะคะ วันอีสเตอร์เนี่ยเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองการฟื้นคืนชีพของพระเยซูค่ะ ต่อไปข้อที่สองค่ะวันคริสต์มาสนั่นเองนะคะ เด็กๆรู้จักดีแล้วนะคะวันคริสต์มาสสัญลักษณ์ของวันคริสต์มาสก็คือซานตาคลอสใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะข้อที่สามค่ะก็คือวันฮาโลวีนนั่นเองค่ะ วันฮาโลวีนนะคะ เชื่อกันว่านะคะวิญญาณของผู้ที่ตายไปแล้วนะคะ จะกลับสู่โลกของเรานะคะ ได้ในวันนี้ เพราะฉะนั้นนะคะจะมีกิจกรรมก็คือ ผู้คนต่างแต่งตัวเป็นผีนะคะ เดินไปเคาะประตู เด็กๆก็จะเดินไปเคาะประตูค่ะ เพื่อหลอกนะคะ หรือขอขนมจากผู้ใหญ่นั่นเอง ผู้ใหญ่ก็จะเตรียมขนมไว้ให้นะคะ และสุดท้ายค่ะก็คือ Thanksgiving นะคะ วันขอบคุณพระเจ้านั่นเองนะคะ วันขอบคุณพระเจ้านะคะ เด็กๆคะคิดว่าในการ์ดแบบนี้นะคะ เราสามารถให้เพื่อนนะคะ ได้ในวันไหนคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เรานิยมให้ในวันคริสต์มาสนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ หก กันค่ะ เด็กๆคะข้อที่ หก เขาบอกว่า at a restaurant นะคะ restaurant แปลว่าร้านอาหารค่ะ ในร้านอาหารหรือที่ร้านอาหารเนี่ย Megan is waiting for her order. Megan เนี่ยรอค่ะ waiting แปลว่ารอนะคะ for her order ก็คือรายการอาหารที่สั่งไปนะคะอ่ารายการอาหารที่สั่งไปนะคะ The waitress gave her knife and fork นะคะ waitress แปลว่าบริกรนะคะ บริกรหรือพนักงานเสิร์ฟเนี่ยแหละนะคะ แต่เป็นอะไรคะ ผู้หญิงนั่นเองนะคะ gave her knife gave แปลว่าให้ค่ะ มาจากคำว่า give นะคะ ให้ knife ก็คือมีดค่ะ ให้มีดและ fork ก็คือส้อมค่ะ ให้มีดและส้อมนะคะกับเธอค่ะ Which food did her order? อาหารใดคะที่ซูเอ่อขอโทษค่ะ อาหารใดนะคะที่เมแกนค่ะ order เมแกน order ไปนะคะ หรือสั่งไปค่ะ เรามาดูกันอาหารอะไรคะที่สามารถใช้มีดกับส้อมได้ ข้อแรกค่ะ beef steak ก็คือสเต็กเนื้อนั่นเองค่ะ
Girl.
ข้อที่สองค่ะ fried rice fried rice ข้าวผัดค่ะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ green curry แกงอะไรคะ แกงเขียวหวาน ข้อที่สี่ค่ะ mushroom soup ก็คือซุปเห็ดนั่นเองค่ะ ข้อไหนคะเด็กๆสามารถใช้มีดและก็ส้อมในการรับประทานได้คะ ก็คือข้อที่หนึ่งนั่นเองค่ะ beef steak หรือสเต็กเนื้อนั่นเองนะคะ เรามาดูกันต่อในข้อที่เจ็ดค่ะ เขาบอกว่า read the sentence ให้นักเรียนอ่านประโยคค่ะ All students study Thai on Monday เด็กๆทุกคนนะคะ เรียนภาษาไทยในวันจันทร์ค่ะ study แปลว่าเรียนนั่นเองนะคะ all แปลว่าทั้งหมด แปลว่าทุกคนก็ได้นะคะ เด็กๆทั้งหมดหรือเด็กๆทุกคนเนี่ยได้เรียนภาษาไทยในวันจันทร์ค่ะ Which table is correct ในตารางไหนคะที่ถูกต้องค่ะ ตารางไหนเอ่ยที่เด็กๆทั้งหมดเรียนภาษาไทยในวันจันทร์นั่นเองค่ะ ถ้าเกิดเราดูทีละข้อ เอ๊ะมันได้หรือเปล่า แต่คุณครูจะให้เดาอย่างนี้ค่ะ เด็กๆค่ะเขาถามถึงไทยนะคะ ให้เราไปดูที่ไทยก่อนเลยนะคะ แล้วเขาบอกว่า all student ก็คือเด็กนักเรียนเป็นไงคะ ทั้งหมดนะคะ ที่เรียนภาษาไทยเราดูที่เดียวเลยค่ะ จะได้ไม่เสียเวลา เห็นไหมคะ ยังมีใครที่ยังไม่ได้เรียนคะ เจมส์นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกต้องหรือเปล่า เราเดาไว้ค่ะว่า เอ๊ะ ถูกหรือเปล่านะคะ ทดไว้ในใจค่ะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ ภาษาไทยเหมือนเดิมเลย ใครยังไม่ได้เรียนคะภาษาไทยในวันจันทร์ เจมส์เหมือนเดิมค่ะ ยังไม่ได้เรียนภาษาไทยในวันจันทร์ค่ะ ต่อไปค่ะ มาดูข้อที่สามค่ะ โอ้ เห็นเครื่องหมายถูกแบบนี้นะคะ แสดงว่าทุกคนนะคะ เรียนภาษาไทยในวันจันทร์ค่ะ แต่ยังไม่ฟันธงเรามาดูข้อสุดท้ายค่ะ ไปดูที่ภาษาไทยเหมือนเดิมค่ะ ในวันจันทร์ มีคนยังไม่ได้เรียน ไม่ได้เรียนก็คือ เรียมกับนอนะคะ สองคนนี้ไม่ได้เรียนนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ ตอบข้อไหนคะเด็กๆคะ ข้อที่สามถูกต้องเลยค่ะ เรามาต่อกันในข้อที่แปดค่ะ Look at the graph. Look at the graph ให้นักเรียนดูที่กราฟค่ะ เด็กๆคะดูที่กราฟแบบนี้ อ่ะ ดูแล้วเรียบร้อย เรามาอ่านโจทย์กัน Which city has the highest พี เอ็ม two point five level นะคะ Which city ก็คือเมืองไหนค่ะ อ่า which แปลว่าอันไหนเมือง อ่า ที่ไหนใช่ไหมคะ เมืองไหน นะคะ has the highest พี เอ็ม two point five level นะคะ ที่มี พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยนะคะ highest high ตัวนี้แปลว่าสูงค่ะ เติม est เข้าไปนะคะ ออกเสียง s highest นะคะ สูงที่อะไรคะ สูงที่สุดนั่นเองนะคะ เมืองไหนที่มี พี เอ็ม สองจุดห้า สูงที่สุด โอ้โห ดูแบบนี้ ตึ๊บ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 เรารู้เลยใช่ไหมคะ อันไหนนะ พี เอ็ม สองจุดห้า สูงที่สุด หาดูจากเลขตัวนี้ อ่า เมืองไหนคะ เชียงรายนั่นเอง เชียงราย อ่ะ เราไปหาเชียงรายอยู่ตรงไหน ข้อแรกค่ะ น่าน ข้อสองค่ะ ลำปาง ข้อสามค่ะ เชียงใหม่ แล้วก็ข้อที่สี่เชียงราย ข้อไหนคะถูกต้อง ตอบข้อที่สี่ค่ะ ง่ายมากๆเลย เรามาต่อกันที่ข้อ เก้า ค่ะ เด็กๆเขาบอกว่า in twenty twenty ในปี สองพันยี่สิบ ค่ะ Suda read ten books สุดาเนี่ยอ่านหนังสือค่ะ สิบ เล่มนะคะ She read two more book uh, than twenty nineteen นะคะ เธอเนี่ยอ่าน สอง เล่มนะคะ มากกว่าปี สองพันสิบเก้า ก็คือแปลจากหลังมาหน้าก็คืออ่านมากกว่าปี สองพันสิบเก้า สอง เล่มเราทดไว้ค่ะ อ่านมากกว่า ปี สองพันสิบเก้า อยู่ สอง เล่ม โอ้ เหมือนคณิตศาสตร์เลยนะคะ อ่านมากกว่าปี สองพันสิบเก้า อยู่ สอง เล่มนะคะ Which bar chart is correct bar chart อันไหนที่ดูแล้วมันถูกต้องค่ะ แสดงว่านะคะ ถ้าดูแบบนี้เราทดไว้ในใจเลยว่าปี สองพันสิบเก้า นะคะ เอาปี สองพันยี่สิบ เนี่ยลบสอง เท่ากับ แปด แสดงว่านะคะ ปี สองพันสิบเก้า เนี่ยอ่านอยู่ แปด เล่ม แล้วปี สองพันยี่สิบ อ่านอยู่ สิบ เล่ม อ่ะ เรามาดูกันนะคะ ข้อไหนเอ่ยที่ถูกต้องคะเด็กๆคะ เราดูค่ะ เราดูปีพศก่อนค่ะนะคะ ปีคศก่อนนะคะ สองพัน ข้อหนึ่งค่ะ สองพันสิบเก้า นะคะ ได้ สิบ เล่ม ถูกต้องไหมคะ ตืดๆ ข้อนี้ไม่ถูกค่ะ เราทดไว้เลยว่าไม่ถูก ต่อไปค่ะ ข้อที่สองค่ะ ปี สองพันสิบเก้า ได้ แปด เล่ม อ่ะ ถูกต้องไหมคะ อ่า เราทดไว้ว่าถูกนะคะ นี่ สองพันสิบเก้า ได้ แปด เล่มนะคะ เราทดไว้ว่าถูกเลยค่ะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ สองพันสิบเก้า สิบ เล่ม ถูกต้องไหมคะ อ่า ยังไม่ถูกนะคะ เรากาไว้ก่อนค่ะ ทดไว้ในใจว่าไม่ถูกค่ะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ สองพันสิบเก้า อยู่ สอง เล่ม ถูกต้องไหมคะ อ่า จากที่เราหาคำตอบแล้วไม่ถูกค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ สองค่ะ และสำหรับข้อสุดท้ายนะคะ ของคลิปนี้ค่ะ ข้อที่ สิบ ค่ะ เขาบอกว่า Jane goes into the zoo Jane เนี่ยนะคะ เข้าไปในสวนสัตว์ค่ะ into แปลว่าเข้าไปในนะคะ เจอแล้วนะคะคำศัพท์นี้เข้าไปในสวนสัตว์ค่ะคือคำว่าสวนสัตว์ไว้ก็ได้ zoo แปลว่าสวนสัตว์นะ ต่อไปค่ะ She walks past the pond นะคะ She walks past the pond นะคะ pond แปลว่าสระน้ำค่ะ แสดงว่าเธอเนี่ย pass แปลว่าผ่านค่ะ เธอเนี่ยเดินผ่านสระน้ำค่ะ then then นะ ตัวนี้ไฮไลท์ไว้นิดนึงนะคะ then นะคะ แปลว่าจากนั้นค่ะ She turned left she turned left turn left แปลว่าเลี้ยว เลี้ยวอะไรคะเด็กๆ เลี้ยวซ้ายนั่นเองค่ะ left ซ้าย right ขวาจำได้ไหมคะ จากนั้นค่ะเธอเลี้ยวซ้ายค่ะ and walks about fifty meter นะคะ and walks about fifty meter และเดินต่อไปอีกนะคะ ประมาณ ห้าสิบ เมตรค่ะนะคะ walks แปลว่าเดิน about แปลว่าประมาณค่ะ ห้าสิบ เมตรนะคะ เดินต่อไปอีก ห้าสิบ เมตร เราทดไว้ค่ะ The bird นะคะ cage is on her right นะคะ แล้วนะคะกรงนกก็อยู่ทางขวามือนะคะของเธอนะคะ เขียนไว้ค่ะ bird cage แปลว่ากรงนกค่ะ กรงนกนะคะ อยู่ทางขวามือ on her right ขวามือค่ะ ขวามือของเธอนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะ เขาบอกว่า which map is correct which map is correct นะคะ แล้วนะคะ แผนที่ไหนค่ะที่มีความถูกต้องค่ะ map แปลว่าแผนที่ค่ะ แผนที่ไหนที่ถูกต้องคะ เรามาดู choice แรกกันดีกว่าค่ะ นี่เจนอยู่ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่านะคะ she walk past the pond นะคะ she walks past the pond นะคะ ก็คือเธอเนี่ยเดินผ่านสระน้ำอ้าวถูกต้องแล้วนะคะ then she turn left เลี้ยวซ้ายค่ะ and walks about fifty meter เดินตรงไปนะคะ ต่อไปอีก ห้าสิบ เมตรค่ะนะคะ แล้วเป็นไงคะ The bird cage is on her right แล้วกรงนกก็จะอยู่ทางขวามือ อ้าว แสดงว่าข้อนี้ถูกต้องเลย เพราะฉะนั้นข้ออื่นไม่ต้องไปเสียเวลาด้วยแล้วนะคะ ตอบข้อนี้ได้เลยค่ะ ข้อที่ สิบ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าเด็กๆจะได้รับความรู้นะคะ แล้วก็ความสนุกสนานอย่างมากมายเลย แล้วพบกันใหม่ในครั้งถัดไปค่ะ See you again next time. Bye bye.